ถึงเวลาก็มาตามนัดนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ตกอีกแล้วนะคะ ตกทุกวันนะคะเพื่อนๆค่ะ ตกทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ก็พายุพายุโซนร้อนนะคะลูกไอนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาตกทุกวันเลยนะคะ บรรยากาศนะคะแม่ค้าแม่ขายก็บ่นกัน <laughs> บ่นกันนะคะดูนะคะ ตกเยอะนะคะตกเยอะนะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะก็ช่วงนี้ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ฟังเสียงฝนนะคะ ฟังเสียงฝนตกกันนะคะ ดูร้านค้าก็ต้องเก็บร้านนะคะเพิ่งจะเปิดนะคะ ขายพวกลูกชิ้นไส้กรอกปิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงข้ามบ้านเมย์นะคะ เพราะว่าโซนบ้านเมย์มันจะเป็นโซนอาคารพาณิชย์เนาะก็ที่เมย์ซื้อไว้เพราะว่ามันเข้าออกสะดวกเมื่อก่อนแบบพวกลูกๆหลานๆไปโรงเรียนมันสะดวกเนาะ แต่ว่ามันก็จะเลยไม่ได้แต่แบบว่าไม่ได้คิดว่าเอาไว้ค้าขายเนาะก็มันสะดวกเข้าออกสะดวกแล้วมันอยู่ติดถนนด้วยนะคะ ตกเลยนะคะ ชุ่มฉ่ำนะคะชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำทั่วหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ลมจะพัดเอา ทับทิมเมร่วงหมดหรือเปล่าไม่รู้ ห้อยตรงเตงตรงเตงนะคะ ทับทิม ต้นไม้ก็ น้ำขัง ชมบรรยากาศนะคะฟังเสียงฝนตกกันนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ฟังเสียงฝนตกนะคะ เริ่มซาเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเริ่มซาเม็ดแล้วนะคะ เริ่มซาเม็ดแล้วนะคะ มาตู้มเดียวเมตากของไว้ลืมเก็บนะคะ ลูก ลูกฝากตากกระเป๋านะคะ อุตส่าห์ซักไว้นะคะ <laughs> เอาออกมาตากแล้วเมย์ก็ลืมนะคะ ทำกับข้าวอยู่ในครัวว้ายหันมาว้าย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 อุตส่าห์ตากตั้งแต่เช้านะคะ เปียกหมดเลยนะคะ นี่ เป๋า เดี๋ยวต้องจะเก็บเข้ามา ก็เริ่มสามเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้ยังไงก็ ไปไหนก็ติดร่มกันด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้ว่า <laughs> จะไปเมื่อไหร่นะคะซูริกนะคะซูริก ก็ดีต้นไม้ชุ่มฉ่ำนะคะ แต่สงสารพวกแม่ค้าเนาะพวกแม่ค้าพ่อค้าแม่ขายนะ เขาก็ มาทุกเย็นนะคะ ตอนนี้ บางทีบางวันก่อนมาตั้งแต่ตอนช่วงสายๆนะคะ ช่วงสายๆบ้างช่วงบ่ายบ้างนะคะมาทุกวันนะคะ ไม่เว้น <laughs> มาทุกวันไม่เว้นก็เริ่มสามเม็ดแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาฟังฝนตกนะคะ <laughs> ฟังฝนตกนะคะ ฟังฝนตกเพลินๆนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ฟังมาฟังเสียงฝนตกกันเพลินๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เริ่มซาเม็ดแล้วนะคะเมย์ก็ขอลงคลิปนะคะ <laughs> มาฟังเสียงฝนนะคะ มาฟังเสียงฝนตกกันนะคะเพลินๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก <laughs> เม เมสองสี่ค่ะ เมสองสี่นะคะ บ๊ายบายค่ะ